สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องที่หักแพงกันเบิดสู่ผู้สู่คนทั้งลาวทั้งไทยและทั้งต่างประเทศเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะเอาอยู่มื้อนี้เนาะก็พบกับ YouTube สาวแรมเซโนอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะมื้อนี้เนาะสาวแรมสิพาพ่อแม่พี่น้องขึ้นไปเทิงอู่เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะไปเบิ่งเพิ่นซ่อมรถซ่อมรางกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะเอาไปหาเบิ่งรับชมกันเลย ค่ะ แม่พี่น้องมื้อนี้เนาะสาวแรมพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งเพิ่น เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เนาะ เพิ่นจกพ่อแม่พี่น้องเพิ่นจกดินอยู่นี่นะ จกเฮ็ดขุมเป็นหลุมเลยพ่อแม่พี่น้องเป็นหลุมเป็นบ่อเนาะ อยู่ในข้างอู่พ่อแม่พี่น้องนะ จกดินพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะ อ้าว komatsu พ่อแม่พี่น้อง ผู้ขับเพิ่นก็เป็นไอ้จ้อยเนาะชื่อจ้อยพ่อแม่พี่น้องเนาะ ทางขับรถ komatsu รถแมคโครพ่อแม่พี่น้องเนาะหรือว่าแมคโครนะ จกดินพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะ อ้าวมื้อนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเพิ่นปรับแต่งหน้าดินพ่อแม่พี่น้องเพิ่นสิเอารถลากเข้ามาเอารถ komatsu พ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เนาะ komatsu ที่เพเนาะไปบ่ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ขุดเข้าไปหาพ่อแม่พี่น้องขุดดินเข้าไปหาเพิ่นเลยมื้อนี้เนาะอยู่ในอู่นี่แหละพ่อแม่พี่น้องเนาะอู่ซ่อมแปลงรถใหญ่เนาะ อยู่ที่แคมป์เลขแปดพ่อแม่พี่น้องเนาะอยู่ที่เมืองท่าแขกแขวงคำม่วนปัจจุบันตอนนอนตอนนี้เนาะ อาอยู่เส้นทางเลขที่สิบสามใต้พ่อแม่พี่น้อง เนาะ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานคือเก่าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เนาะแปลงรถแปลงรางเนาะ รถแปลงก็แปลงไปเนาะ หน้าที่ขุดขุดก็ขุดจกก็จกเนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เนาะ ลุยเป็นลุยเลยพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เนาะ อารถ komatsu ก็มาแต่นี่แหละพ่อแม่พี่น้องเพิ่นเข้ามาแต่บ้านนากอกพ่อแม่พี่น้องเพิ่นออกไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่บ้านนากอกหั้นเด้มื้อนี้เนาะ เพิ่นก็เข้ามาพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้เข้ามาจกพ่อแม่พี่น้องเนาะ จกปรับดินพ่อแม่พี่น้องสิเอารถสะขึ้นรถเนาะมื้อนี้เนาะ รถ เอารถ komatsu ขึ้นใส่รถลากพ่อแม่พี่น้องลากมาแต่นครหลวงเนาะ มารอท่าแต่ วานเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้าเบิ่งกันเนาะ
Sorry ass D J.
ซูมใกล้ๆ แต่เช้าแต่เช้าเลยพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็ได้เนาะเพิ่นมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนี่พ่อแม่พี่น้องเนาะ komatsu ศูนย์แปด ที ซี สองร้อยพ่อแม่พี่น้อง อันนี้เนาะ เอาเนาะบ่แม่นแต่สิมาจกมาขุดพ่อแม่พี่น้องเนาะ komatsu ก็ทางป่าทางสวนก็ได้พ่อแม่พี่น้องเนาะ บุกเบิกเส้นทางพ่อแม่พี่น้องเนาะทางภูเนาะ ทางผาเนาะผาภูเนาะได้เนาะ เอาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งต่อกันเลยค่ะนี่เนาะใกล้ๆเลยเนาะเบิ่งจากด้านนี้เนาะ ใกล้ๆกันเลย เด้พ่อแม่พี่น้องนี่เพิ่นจกมุงอยู่เนาะถามช่างถามจานเพิ่นเนาะเพิ่นสิเอารถจกคันที่เพิ่น หันอยู่นี่พ่อแม่พี่น้องนี่เนาะสแลมจะให้เบิ่งข้างๆด้านหลังนี่เนาะ รถจกคันนี้พ่อแม่พี่น้องอยู่หม้องนี้เนาะหม้องจานเพิ่นนั่นหันน็อตหันนั่นอยู่นี่เนาะสิเอาขึ้นรถลากพ่อแม่พี่น้อง ใช้รถลากเนาะ จกคันนี้พ่อแม่จำเป็นหรือว่ารถแมคโครคันนี้โอเคเนาะ เทเคลื่อนที่บ่ได้เลยจกอยู่นี่ แล้วก็ถอยขึ้นเลยเนาะ คันนี้แหละเนาะ อ้าวยังงดงามเลยพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็ได้เนาะ มาเฮ็ดงานพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> จะเอารถลากถอยมานี่ถอยก้นเข้ามานี่เนาะ ถอยมาค่ะบอลจะลุกนี่ฮู้นี่เลยพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ มาคนจกนี่ ก็ดึงดึงดึงรถที่เพนะเข้ามาใส่กับรถ ก้นรถลากเนาะ เพื่อจะขึ้นไปเวียงพ่อพี่น้องไปนครหลวงเนาะรถคันนี้เนาะ รถจกคันตัวเพนี่เนาะ อ่าเฮ็ดเวียกนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ รถลากคันตัวหัวสีขาวแหละพ่อแม่พี่น้องที่จอดนี่แนมเห็นนี่สแลมซูมให้เบิ่งเนาะรถลากคันนี้แหละเนาะเจ้าของรถเพิ่นผู้เพิ่นขับรถลากก็ยืนอยู่นี่แหละพ่อพี่น้องข้างหน้านี่เนาะ เพิ่นมา เอารถ แมคโคร komatsu ซี ซี สองร้อยคันที่เพนี่แหละเนาะ สิขึ้นนครหลวง แคมป์พุ่นแหละเนาะ แคมป์เวียงจันทน์ อ้ามื้อนี้เนาะสาวแรมก็พาลูกพาเต้ามา พาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งรถจกดินพ่อแม่พี่น้องเนาะแมคโครขุดดินพ่อแม่เนาะ นะ ขุดดินด้านก็ได้พ่อแม่พี่น้องรถแมคโคร ปรับหน้าดิน อืม ตอนนี้รถลากกำลังเพิ่นว่าขึ้นเทิงรถลากเนาะ อืม ปรับหน้าดิน เวลาเอารถขึ้นเรียบร้อยแล้วเพิ่นก็ถมคืนพ่อแม่พี่น้องเนาะ ถมคืนคือเก่าเนาะ อ่างอยแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ชมใกล้ๆเลยเนาะ อ่า
Sorry ass D J.
ค่ะ อืม มามาเบิ่งการเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานของรถ ของรถ komatsu เนาะพ่อพี่น้องนี่เนาะ อ้าวเคลื่อนไปเคลื่อนไปแล้ว อ่าขับรถรถลากพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ น่ะ อ้าวเรียบร้อยพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะพี่น้องพ่อพี่น้องเนาะ แน่รถก็ได้เนาะที่สิเอาขึ้นรถก็ komatsu คันนี้แหละเนาะเพิ่นสิเอาขึ้นรถลากพี่น้อง ขึ้นนครหลวงเวียงจันทน์ รถลากอันนี้เพิ่นมาแต่วานนี่พ่อพี่น้องคันสีขาวนี่เนาะนี่สแลมไปถ่ายเบิ่งเนาะ คันสีขาวคันนี้แหละพ่อพี่น้องเพิ่นจอดท่าแต่วานพี่น้อง เนาะ คันนี้แหละพ่อพี่น้องเนาะ เอส ดี หนึ่งพันพ่อพี่น้อง ไอ้นี่เนาะ ยี่ห้อฮุนไดเนาะมึงด้านหน้ากันเลย กำแพงนครพ่อแม่พี่น้องเนาะด้านหน้ากันรุ่นฮุนไดเนาะ เนาะ อ่าน้ำข่างกันเนาะ สิบแปดล้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ สิบแปดล้อ เนาะ มื้อนี้ก็ลงยางอาสะพานวุ่นๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะเขาจะลงทางต้มยางอาสะพานพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะในโรงงานอาสะพานเนาะมื้อนี้ก็ได้เนาะ วุ่นๆอยู่ต่อจ้ะ วานนี่เลยเนาะเพิ่นเฮ็ดเวียกมื้อนี้ก็เนาะ อ้าวจกเรียบที่เรียบร้อยพ่อแม่พี่น้องมีแต่รอท่าเนาะแล้วเพิ่นเอา รถลากมาเนาะสแลมสิถ่ายพ่อแม่พี่น้องเบิ่งอีกเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ เวลาเอาขึ้นเนาะพ่อพี่น้องสแลมถ่ายเบิ่งเด้อเนาะ ตูเทว่าออกไปส่งยางแล้วบาดนี้ <laughs> พ่อแม่พี่น้องตอนนี้เพิ่นกำลังดึงรถ komatsu ขึ้นอยู่พ่อแม่พี่น้องเนาะตอนนี้เนาะ แหน่สแลมซูมใกล้ๆกันพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะ กำลังดึงขึ้นอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่าเนาะ ตอนนี้กำลังขึ้นรถลากอยู่พ่อแม่พี่น้อง คนเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยเนาะกำลังจะขึ้นนะพ่อพี่น้องยับเขายับเขาเนาะ แล้วให้เข้าไป ข้างในอีกพ่อพี่น้องยังบ่วิดเนาะยังสนอยู่เลยพ่อพี่น้องเนาะ ยังบ่วิด ยังหมุนตัวรถอยู่พ่อพี่น้อง เนาะ ดึงขึ้นพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ะพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ กำลังเงื้องพ่อพี่น้องเอ้ย เอาเลยพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ ยังบ่ฮอดจุดมันพ่อพี่น้อง หาเข้าได้ครึ่งหนึ่งพ่อพี่น้องยังบ่ฮอดกลางเนาะ อ่าตอนนี้กำลังดึงขึ้นอยู่พ่อพี่น้อง อ้าว ใกล้ในพ่อพี่น้อง เจออยู่เนาะ <laughs> เสี่ยงพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะเอาขึ้นจังซี่เนาะ เสี่ยงหลายแหละพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ เสี่ยงเพิ่นแล้วขึ้น หมุนแผ่นเหล็กขึ้นห้องเลยพ่อพี่น้อง มากับลูกชายสาวแรมคือเก่าพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่พี่น้องเอ้ยเพิ่นสิดึงยับเข้าเนาะ ยับเข้ายับเข้าอยู่พ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า ฮอดจุดแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ เหยียดแขนตรงเลยพ่อแม่พี่น้องเนาะ ตัวที่อยู่ในรถนะเนาะในรถลากอะ Komatsu เพิ่นเหยียดแขนตรงแล้วก็ดึงขึ้นพ่อแม่พี่น้องเนาะ อ่า และแล้วพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ ยับเข่าขยับเข่าแล้วเนาะ อ่า อ้าวพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ เสร็จแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะเป็นที่เรียบร้อยแบบนี้เนาะ ขับขับเคลื่อนขึ้นเนาะ แม่ เนาะ ตอนนี้กำลังยับเข้าไปพุ่นพ่อพี่น้องอวยเนาะ อวยรถพ่อแม่พี่น้อง แล้วสู้ให้เบิ่งอีกเนาะ อ้าวพ่อแม่พี่น้องเพิ่นอวยรถเนาะอวยรถ komatsu เนาะให้ อยู่เพียงระหว่างกลางของรถลากพ่อแม่พี่น้องเนาะ กาซูมเอาพ่อแม่พี่น้องเนาะใกล้หลายก็บ่ได้พ่อแม่พี่น้องอันตรายเนาะ นี่เนาะ เพิ่นเฮ็ดเวียก แต่ภารกิจเพิ่นพ่อแม่พี่น้องให้เสร็จสิ้นมื้อนี้เนาะ มื้อนี้ก็ขึ้นมื้อนี้ก็แล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ้าวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ แรกเพิ่นก็เอาเหล็กนี่แหละพ่อแม่พี่น้องโซ่เนาะดึงผูกจ้องกันดึงขึ้นมาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ของรถ komatsu เพิ่นน่ะเพบ่ได้ติดบ่ได้เลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ คันที่อยู่ในรถลากเนาะ ใช้วิธีขุดแหละพี่น้องคือสแลมถ่ายให้พี่น้องเบิ่งแต่แรกเนาะขุดเอาแล้วดึงขึ้นมา พี่น้องเอ้ยเนาะ อ้าว อันนี้มีแต่เพิ่นหาแนวนะพ่อแม่นหาแล้วหลอกปานนี้เนาะปานนี้เนาะ อ้าวพ่อแม่พี่น้องมาฮอดนี้เนาะสาวแรมขอจบคลิปเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะฝากกดติดตามกดกระดิ่งเด้อพ่อแม่พี่น้องเพื่ออยากพลาดคลิปใหม่ๆสาวแรมเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ ดื้อมาคลิปยันหลังกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะพบกันคลิปหน้าเนาะพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี สบายดีลูกสบายดี สบายดีบ่ฮะ เย้สบายดี <laughs>